สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับแองจี้และ
สวัสดีค่ะ อีจริงค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนจ๊ะ
อยู่กันที่ร้าน AkiraBack ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยู่ที่โรงแรมไหนนะ
โรงแรม BangkokMarriottMarquis
ใช่ค่ะซึ่งร้านนี้เขายังไงไหน spoil หน่อย
คือเขาเป็นมิชลิน2ดาวจากที่เกาหลี
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นร้านอาหารที่แบบมันก็มีคนพูดถึงมาเยอะมากนะคะแล้ววันนี้เราก็จะมาลองชิมกันว่าร้านอาหาร
ใช่ใช่ใช่
AkiraBack เนี่ยที่คนนี้เขาขายไว้หนักหน่วงมากว่ามันอร่อยมากนะคะ
ใช่อร่อย ใช่
จะขนาดไหนกันเชียวคะคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ตัดมาขอเริ่ม detail นิดนึงของตั้งแต่มาถึงนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้สั่งอาหารนะ
ใช่ใช่
ตะเกียบเขาน่ารักมาก แต่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อนแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีทางเห็นที่ไหนแน่นอนก็คือ
ใช่
จานเป็นแบบนี้ หายไปครึ่งนึง
แล้วมันเป็นจานครึ่งหนึ่งด้วยนะ ใช่
งงไหมนะคะ
ไม่เลยฉันชอบอันนี้เขาด้วยนะเธอที่ผ้าเช็ดมือเขาอะ
ใช่ผ้าเช็ดมืออ่ะคือขออนุญาตให้ดูนิดนึง
เออมันน่ารักมาก
เขาว่าให้มาเป็นอย่างนี้นะคะ
ได้
แล้วก็เขาฝั่งหนึ่งเป็นน้ำฝั่งหนึ่งเป็นผ้านะคะ
ฝั่งหนึ่งเป็นน้ำ ฝั่งหนึ่งเป็นผ้า
นี่นะคะ เราก็จะโยนน้องคนนี้ลงไปในน้ำแบบ
ใส่ไปเลย แล้วมันก็บวม
แล้วน้องเขาก็จะโอ้โห like a magic เธอ
บวม ใช่ บวมเสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อย แล้วมันไม่มีน้ำเหลือเลยอะเสร็จแล้วก็คือเราก็คือเช็ดได้เลยอะ
เราขยับขึ้นมาน้ำก็คือจะแบบ เกลี้ยงนะคะแล้วเรา
คือเลิศมาก
ก็จะดึงออกมาแบบนี้
ฉันว่าเขาคิดมาแล้วเธอว่าปะ
ใช่ เอาเขาก็ต้องคิดสิเธอไม่งั้นเขาจะทำได้ยังไง แปลกมาก งง
แล้วเราก็เช็ดมือกัน
ก็เช็ดมือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็เรื่องตรงนี้เราเปิดไฟค่อนข้างแรงมากแล้วเนี่ยเราจะพยายามลดน้อย ลดให้ไม่เจอหน้าเราให้ได้มากที่สุด เพราะว่าไม่งั้นเราจะตาบอดกันก่อนนะคะ ไปค่ะ ไปกินกันค่ะ
ไปเลยค่ะ
ตัวแรกตัวนี้เขาบอกว่าเป็นทูน่าพิซซ่านะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแป้งบางมากแบบงงมากๆนะ มาถึงที่โต๊ะแล้วแบบ ฮะ อันนี้มันคือพิซซ่าจริงๆเหรอเนี่ย แล้วดูน่ากินมากๆเลยนะคะ
ยินดี ขอโทษนะคะจะโดนมือหน่อย แต่เช็ดแล้วนะ ยังไม่ได้ส่งต่อ
ผลก็คือเป็นไปตามที่คาดไว้นะคะ อร่อยมาก หลังจากนั้นสั่งเพิ่มอีก2ที่จ้า อร่อยแบบอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา ถัดมาก็เป็นทูน่าทาท่านะคะ การนำเสนอดีเยี่ยมยอดบริกูดมากนะคะ ก็เดี๋ยวเขาเนี่ยจะมาคลุกให้นะคะ จับทุกอย่างนะคะ หยุมหัวนะคะ รวมกัน แล้วก็โคเลโคเลนะคะ คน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 ทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะ เมื่อกี้แอบเลอะนิดหน่อย เพราะว่าคุณจีนจ้วงไปเลยค่ะ 1คำนะคะ แอบเผานิดนึง แล้วก็ใส่ซอสนะคะ แล้วก็จะคลุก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 จนกว่าจะเข้ากันนะคะ แล้วก็เนื้อเนียนละเอียดแบบนี้เลย สวยงามมาก หลังจากนั้นก็จะมาใส่บนขนมปังนะคะ แล้วก็ทานเป็นคำๆได้เลยนะคะ แล้วก็เขาคัดมาแบบพอดีเป๊ะมากๆนะคะ กะมาเป๊ะสุดๆเลย แล้วก็นี่หยิบมาชิมกันเลยนะคะ ขอชนก่อนหนึ่งที จึ้ง
อร่อย Very good อร่อยมาก
ถัดมาที่น้องคนนี้นะคะ หน้าตาดูดีมาก ราคาแรงมากนะคะ เฉลี่ยเนี่ยคำละเกือบ500นะ แล้วก็รสชาติก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ค่ะ ถัดมาจะเป็นตัวโรนะคะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาลองชิมไปพร้อมๆกันเลยว่ามันจะขนาดไหน โอเค เลิศอร่อย very good ค่ะ แล้วต่อมาก็ซุปนะคะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอก ก็แล้วแต่ตัวเบลอแป๊บเดียวหมดละค่ะ ถ่ายไม่ทันจริงๆนะคะเนี่ยและตัวนี้ก็เป็นตัวทาโก้ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นทาโก้ที่ชิ้นเล็กแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทาโก้นะคะ จิ๋วหลิวมาก น่ารักมากมองข้างๆแล้วเหมือน
เขาบอกเป็นทาโก้เห็ดนะ
ดูดิ มองข้างๆเหมือนเป็นเกี๊ยวซ่า
อืมใช่
ทาโก้เห็ด อร่อย
อร่อยดีอ่ะ คือมันแป้งมันแบบไม่หนาเหมือนทาโก้ที่อื่นบางๆอืมแอบเค็มเค็มแต่เราชอบนะอร่อยดี
แต่ก็แอบเค็มๆอยู่นะ มันเป็นเกาหลีใช่ไหมคะ
อืม
รู้สึกว่าพื้นของอาหารเกาหลีมันค่อนข้างที่จะเค็มเนาะ
ใช่ใช่
ตัดผ้ามาที่สเต็กเนื้อค่ะ หน้าตาดีมาก บอกเลยว่าถ่ายตอนกินไม่ทันจริงๆ แต่อร่อยมากตัวนี้นะคะ
นี่เป็นเมนูใหม่สมัยก่อนไม่มี
จะร้อนมาก
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวมันตัวนี้นะครับในการทาให้เกิดความ
กระเด็นแน่นอน
คือมันร้อนมากขนาดที่ว่าใบโอบะนั้นน่ะคือเหี่ยวไปเลยอะ
เหี่ยวเลย <laughs> ใช่ใช่ไบโอบะ
คือแบบเขาไม่ได้เน่านะคะทุกคน
เฮ้ย
ตัวนี้นะคะก็คือหินร้อนนะคะ ที่เราจะนำเนื้อมาย่างด้านบนค่ะ
เป็นเนื้อ A5 เขาบอกมา
หินอ่อนคือแบบฮัลโหลนี่วัดพระแก้วหรือเปล่า
สามสไตล์นะครับเราจะมี sesame oil ตัว spicy Korean แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัว bulgogi sauce
อ๋อโอเคสามอัน
ก็มาเริ่มต้นกันด้วยการนำมันเนื้อ A5 นะคะ มา ลากบนหินร้อนๆนะคะ ที่เขานำมาเสิร์ฟนะคะ ซึ่งหินเนี่ยเขาผ่านการอบมานานมากๆเลยนะ
อ๋อมันเป็นมันเนื้อใช่ไหมคะ แกะ
เราจะสังเกตเห็นนะคะ ว่าหินร้อนมาก พอเนื้อโดนปุ๊บคือน้ำมันกระจายออกมาเลยนะคะทุกคน โอ้ยแค่เห็นก็น้ำลายแตกอีกแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำเนื้อ A5 นะคะ มาวางเลย
เพราะว่ามันสุกง่ายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น่ากินมาก
งั้นก็ขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้ย
ได้ค่ะนั่งเลยจอดเลยค่ะ
อย่างนี้ได้เลย
พี่ก่อนได้ไหม
แก ดูความ มันเนื้อของน้องสิ
ตัวนี้เมนูคนต่างชาติชอบมากเรารู้สึกว่าว้าวมากครับ เพราะเขาได้แบบว่าทำกันเองเลย
โคชูจัง
ใช่ครับโคจูจังครับ
จังหวะที่เนื้อแตะหินนะทุกคน กลิ่นมันแบบกระจายหนักมาก ระวังแป๊บเดียวพอนะคะ แล้วเราก็นำมาจิ้มกับซอสที่เขาให้เลย ไม่รู้จะจิ้มอะไรก็จิ้มสัก2อันละกันนะคะ ทุบจิบทุบจิบไป แล้วก็มาชิมกัน
เกลือนิดนึงอร่อย
และแล้วก็มาในส่วนของของหวานนะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้นะคะ ก็วันเกิดคุณน้าสาวที่มาด้วยกันพอดีก็เลยมีการ Happy Birthday to you กันนิดหนึ่งนะคะ
อันนี้ก็คือเขาบอกว่าต้องเคาะให้แตก เพราะถ้าเคาะแตกแล้วจะมีโชคดีในชีวิต
งั้นต้องให้อีหลินเคาะแล้วแหละเพราะว่าวันเกิดเราต้องเป็นคนเคาะ
เคาะเลย เคาะให้แตกลงไปเลยค่ะ
ขนมที่นี่คือกิมมิคดูดีมากนะ เพราะว่าแบบว่ามีการให้มาเคาะมาเคอะที่โต๊ะกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องโชคลงโชคลาภใดๆ แล้วดูดีมากก็อร่อยด้วยนะ
คืออะไรบ้างข้างใน
คือข้างในมันจะเป็นพวก
อธิบายให้ฟังหน่อย
ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ แล้วก็ข้างล่างตรงเนี้ยค่ะ จะเป็นพานาคอตต้า
อืม
นะคะ ก็คือแก้วตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราเคาะแล้วแตก ก็คือจะมีความโชคดีในชีวิต แต่ถ้าสมมติเราเคาะแล้วไม่แตก ก็คืออธิษฐานอะไรก็คือจะไม่สมหวัง
ขอโทษเถอะก็ยังไงมันก็ต้องแตกอยู่แล้วล่ะค่ะมันจะไม่แตกได้ยังไงก็ แต่ก็โอเค
เชฟเขาบอกว่าอย่างนั้นนี่นะคะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้
โอ้ยดูดิไม่ทราบตะโกน
แล้วมันเป็นไอศครีม ไอศครีมเป็นโยเกิร์ตนะ
อ่ะตักมาเลยจ้ะ
ใช่ตักเลยนะ ตักเลย โอเค ตักเลยค่ะ นี่เขาเก๋นะ ตรงนี้เธอก็ยังเป็นคำว่า AkiraBack อะเธอดูดิ
อืม
แล้วก็ขออนุญาตตักให้
จะด้วงจะด้วงจ้า
แองจี้ก่อนเลยนะ
อืม
ขออวยเลยละกันว่าขนมหวานที่นี่คือที่หนึ่ง รสชาติเปรี้ยวหอมหวานลงตัวมาก
มาเร็ว
อืม
อร่อยไหม ไม่เอา
อืม
กีวี นี่กินวีก่อนเร็ว
อุ๊ยอันนี้มันเป็นปอแปะปอแปะในปาก
เร็ว ใช่ มันเป็นปอแปะ ใช่ รู้ได้ไง เอาไป
อร่อยมาก
อร่อยจริงไหม
เปลี่ยนช้อนไปเลยเจ๊คิวต่อไป
อร่อยจริงเหรอ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อยแบบ ค่ะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการกินนะคะของทาง
ค่ะ
AkiraBack นะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะมาลองดูกัน เพราะว่าจริงๆร้านนี้เป็นร้านที่คนนี้เป็นร้านโปรดในใจของเขา
ใช่
แล้วเขาก็ขายมานานมากเขาบอกอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ถูกใจกันไปนะคะสำหรับใครที่สนใจก็แวะมาได้เลยนะคะ แล้วก็แนะนำให้จองมาก่อนเนาะ
ค่ะ ใช่จองมาก่อนจองมาก่อนค่ะ
ใช่จองมาก่อนนะคะ แล้วก็รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้แองจี้และ
อีจริงค่ะ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย